แล้วก็ยารอลบ
แกงป่าเนื้อครับผม วันนี้มากินข้าวร้านป้าย้อยคนเดิมนะครับ ที่เคยมากินครับผม นี่ไม่ใช่ของลุงแอ๊กนะครับแต่ดูป้าย้อยเขาผัดเขาแกงครับผมจะเป็นยังไง
มันจะอมเองเออใส่ครับ
อืม แกงป่าเนื้อใส่มะเขือ
ใส่มะเขือ
จะแสบอยู่ได้พี่น้อง นี่ครับหยอดปลาร้าลงไปหน่อยครับแกงป่าแบบบ้านๆนะครับ
เดี๋ยวนะโอ้โหเขียวคิวเลย
นี่ครับ
ว่าทำอะไร
ป้าย้อยทำกับข้าวอร่อยครับผมลูกค้ากำลังเข้าเยอะแยะเลย
เดี๋ยวนะคะ จะอมค่ะ
ชะอม
อืมกะเพราใบชะพู
อะไรป้ากะเพรา ใบชะพู
ค่ะ
โอ้ยเป็นตะแสบหลายพี่น้อง
อ้าววาดวิวกระท้ายหน่อยดิ จะอมอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยหอมมากพี่น้อง เรียบร้อยครับผมปิดแก๊ส ตักเสิร์ฟครับผม โอ้โหเมนูนี้น้ำคุกคิกครับผมเป็นแซ่บหลาย แกงป่าเนื้อ โอ้โหสุดยอดครับผม
หกสิบบาทนะจ๊ะ มันก็กินไม่ได้ค่ะมีอะไรเดี๋ยวยายทำข้าวแป๊บ
อืม ของป้านีครับผม ก๋วยเตี๋ยว น่ากินมาก เส้นเล็กลูกชิ้นหมูแดง อ่าน้ำปลาเล็กน้อยครับผม
อ้าวพริกหมด
พริกหมด
พริกหมดเหรอพี่ จ้ะ
อืมเป็นแซ่บหลายพี่น้อง โอ้ยจานผัดกะเพราลุงเนี่ย มาแล้ว เอาเนื้อครับผม
โก้เส้นละ
มีซุปด้วย
มีเหลือง
เหลืองเหรอโอ้ไม่มีแล้ว
มีเหลืองมีเหลือง
เอาเอาไปเอาลูกชิ้นเนื้อเปื่อยแล้วกัน
อืม พริกน้ำปลาซอยใหม่ๆครับผม โอ้โห ราดลงไป
เฮ้ยนี่ของอร่อยมันอยู่นี่
แบบนี้
เออ ข้ามกูไม่ต้องหากับเขาแล้ว
เอาแล้ว
แก้วน้ำมึงแก้วน้ำกูเนี่ย
ของมึงเหรอวะ
กูงงไปใหญ่เลยนะ
โอ้แซ่บๆพี่น้อง
เสียงไปด้วยว่ะ ที่ว่ามันมีโค้ดเพราะว่าเขาแข่งเรือกันเที่ยวแข่งเรือกัน
นั่งหลวง
ไม่มันไม่กดดังแป๊ดอย่างนี้ไงพอพอหยิบข้างบนแล้วมันก็เลย
หมดแล้วมั้ง อืมแล้วเราว่าแข่งเรือก็คงไม่มีคนแล้ว น้องพูดเอาแค่หม้อหม้อไปอีกครึ่งไปเอาเต็มสองหม้อ ก็หมดอะ
แปดสิบพอ
เราก็ไม่มีคนละมั่ง
ขอบคุณค่ะ
ต้องคุยคุยเอาละ จ้า
เติมน้ำปลาอีกหน่อย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง แล้วก็จะกินเค็มนิดนึงนะครับรสจัดหน่อย
ไม่อยากนั่งเลย
ต้มใส่ให้คุณเนี่ย
แต่คนนั้นได้เอาสองเอาสามถ้าเอาสี่มันก็เลยช้าไปเรื่อยๆไงตกเอาสอง
หนูก็นึกว่าแม่รู้จักกับเขาหนูคุย
ไม่รู้จักเพิ่งมากินเมื่อวานมาแรกครับผมอะ เอาสามเลย
บอกหวยนู่นหวยนี่หนูก็นึกว่าแม่รู้จักกัน
เออ แล้วเขาคุยเองอะ เขาบอกคุยจ่อยจ่อยจ่อยแล้วก็คุยไปเองในใจนะว่าใครคุยเราก็คุยไป มันยิ้ม จะเป็นแม่ค้าเนาะใครคุยกับเราเราก็เออเออไปเนาะ ไม่รู้อะไร พลาดเลยเหรอ เอาไม่มีคน
มีไปได้ไงโยนทิ้งไง
สี่สิบสามหนแล้วอะ เมื่อวานก็ของออกนะ เราอยู่ของ
ร้อยยี่สิบ
เอออันนี้สี่สิบร้อยยี่สิบ ออกเป็นสี่สิบ
อยู่บ้านแล้วเหมือนเด็กเลย
นะ
เด็กอยู่บ้านเลย
ไปเรียนคนอีตัวแสบมันไปเรียนพิเศษไปทุกวันตัวเขา อยากไปอยู่บ้าน ก็อ๋อเขาเลิกหมดแล้วเนาะวันนี้
เรียนที่ไหน
นะ
เรียนที่ไหน
พวกประตูนั่นแหละ
ไปให้มันได้ตัวสองตัวก็ยังดี
เดือนละสามร้อยมั้ง เดือนต้นเสาร์ แล้วระยะไม่ให้ไปทำไงวะ
ฮะ
ระยะไม่ให้ไป
มันทำไงอะมันได้ตังค์ซื้อของกินแล้วไปเลือกซื้อเองพวกเนี้ย
อ๋อ ให้
นี่ก็ไปสั่งอีก ให้มันไปเลือกเห็นเห็นเลย
ของตัวเองให้รอสิบบาทพอ ไม่หกสิบใช่ปะ ฉันยังได้ฉันได้เท่าไหร่รู้ไหมได้ตั้งสิบบาทเลยซื้อสองสองหกไว้ทีนี้ก็จดลืมลืมเราก็ความขี้ลืมนะไม่ได้เอาไว้ว่า ว่ามึงจะบ้างเอาหกหกสองให้หน่อยสักสิบบาท
อืม
แล้วก็สองหกด้วยเด้อเงี้ยก็จดข้างล่างไอ้สองหกก็ไม่ได้ไอ้หกสองก็ไม่ได้ไงมันอยู่ข้างล่าง เราซื้อเราซื้อข้างล่างมันออกข้างบน
อืม อืม